สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมสินำเลขเด่นบนชุดใหญ่มา FC ได้รับชมครับเนาะก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเราก็จะมาเบิ่งสูตรนะครับที่งวดนี้ งวดที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้เขียนเอาไว้แล้วเนาะนะครับ เขียนเอาไว้แล้วนะครับ เพราะว่ามันหลายสูตรงวดนี้ผมลงให้7สูตรเลยนะเลขเด่น7สูตร ผมก็ได้คำนวณเอาไว้แล้วนะครับผมคำนวณท่าสีไว้ให้เบิ่งแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาก็นำลงช่องนะครับได้5 6 7 8นะครับก็เข้าไปที่395ออกมาที่เลข5ครับนะผมท่าสีไปแล้วนะครับงวดนี้ผมก็คำนวณไว้ให้เบิ่งแล้วครับนะ ได้1 2 3 4ครับนำลงช่องงวดนี้ได้1 2 3 4ครับมาเบิ่งวิธีคำนวณนะวิธีคำนวณเขาจะใส่หลัก หน่วยเลขหมุนครั้งที่2บวก1คงที่นะครับนะครับ สำหรับสูตรนี้นะผม คำนวณเอาไว้แล้วนะครับ1 2 3 4วันนี้FC ไปย้อนเบิ่งเอานะครับเพราะว่ามันหลายสูตรผมก็เลย เฮ็ดแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปคำนวณก็สิใช้เวลาหลายเพราะว่ามันหลายสูตรนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็คือกันนะครับมาเบิ่งด้านนี้นะครับ เดินดีนะครับเดินดีเหมือนกันนะครับ เลขเด่นนะครับเลขเด่นบนนะครับเดินดีเหมือนกันนะครับงวดที่ผ่านมา มาเข้าหลักร้อยสูตรนี้นะครับเข้าที่หลักร้อยนี่ครับออกไปที่395นะครับนี่ครับงวดที่19นะครับ แต่ก่อนก็มาที่หลัก10บ้างร้อยบ้างนะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมามาเข้าหลักร้อยนะครับ นะครับเอามาพลิกด้านหลัง มาคำนวณ ต่อในงวดใหม่ครับเนาะ นี่ครับวิธีคำนวณเขาที่ใส่ หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อย ของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็บวกหลักสิบล่างบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สี่บวกหนึ่งคงที่นะครับครับผมก็ได้ คำนวณเอาไว้แล้วนะครับคำนวณเอาไว้แล้วนะเนาะ FC ครับคำนวณเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย ได้012นะครับมันหลายสูตรนะครับหลายสูตรผมก็คำนวณตัวเลขเอาไว้แล้วนะครับเอาเฉพาะตัวเลขเลยนะครับเนาะนี่ครับ ได้012วันนี้ครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง สูตรที่3สูตรที่3เอาแบบนี้เลยครับเนาะ FC ย้อนเบิ่งครับเนาะ ผมก็เป็นสูตรเก่าที่คำนวณให้เบิ่งทุกงวดทุกงวดอยู่แล้วนะครับเป็นหลักฐาน FC เก่ากะน่าที่รู้อยู่แล้วนะครับนี่ครับ งวดนี้ผมก็ คำนวณเอาไว้ที่กันสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมา ได้ 8901 นะครับ ก็มาที่หลักสิบ ตัวนี้มาที่หลักสิบ แล้วก็เลขล่างออกไปที่ 43 ตัวนี้เขาติไปล่างนำเนี่ยนะครับ แต่ว่าวันที่ผ่านมาบ่ไปล่างนะครับ มาบนกลับขึ้นมาที่เลข 9 นะครับ นะครับ มาที่เลข 9 ผมก็คาดว่าเขาจะ ตอนแรกผมคาดว่าเขาจะมาที่หลักร้อย นะครับ เลข 9 นะครับ เขาก็มาที่หลักสิบนะครับ มาที่หลักสิบ เพราะว่าเขาไปชนเลขวิ่งนะครับ ชนที่เลขวิ่ง เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งสูตรที่สี่นะ สูตรที่สี่ สำหรับสูตรนี้ สำหรับสูตรของเฮา สูตรนี้ก็เดินดีคือกันนะครับ เฮามาเบิ่งวิธีคำนวณก่อนครับ วิธีคำนวณ สูตรนี้เฮาสิใส่หลักพันของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สองบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สามครับ ผมก็ได้คำนวณเอาไว้แล้วนี่ครับ เป็นตัวเลขแล้วเนี่ย นี่ครับ เป็นตัวเลขแล้ว งวดที่ผ่านมาได้ 013 นี่ครับ เข้าที่หลักร้อยสำหรับสูตรนี้ เข้าหลักร้อยหลายสูตรนะครับ งวดที่ผ่านมา ก็ผ่านนี่ครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ผมก็เขียนตัวเลขไว้แล้วก็คำนวณตัวเลขเอาไว้พร้อมเรียบร้อยนี่ครับ ครับเนาะ 1 บวก 8 เป็น 9 9 0 2 ครับ สำหรับสูตรนี้ครับเนาะ นี่ครับ มีค่า x ตัวที่ 2 บวก 2 ครับ ก็จะได้ 902 ครับเนาะ สำหรับสูตรนี้นำลงช่องเป็นงวดที่ 18 นะครับ หลุดแค่ครั้งเดียวครับเนาะ หลุดแค่ครั้งเดียว 18 งวดหลุดครั้งเดียว เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรต่อไป สูตรที่ห้านะ สูตรที่ห้า สำหรับสูตรที่ห้านี่ก็เป็นสูตรเก่าคือกัน เดินดีคือกันนะครับ ตามฟังมาครับเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรที่โด่งดัง นี่ครับ หลักร้อยบวกหลักหน่วยครับเนาะ หลักร้อย หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบน ตัวนี้ก็ถือว่าโด่งดัง เฮ็ดเป็นเลขเด่นนำ แล้วก็เฮ็ดเป็นสูตรหลักร้อยนำ สำหรับสูตรนี้ครับเนาะ ก็เดินดีนะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมา ผมก็ปรับสูตรให้เขาเดินต่อนะครับ 8 กับ 9 8 กับ 9 งวดก่อนเขาหลุดนะครับเนาะ 8 กับ 9 ปรับเพื่อให้เขามาที่หลักร้อยนะครับ ผมจะไม่ทาสีนะครับ ไม่ทาสีนะครับเนาะ เพราะว่างวดที่ปรับนี่ครับ แต่ก่อนเป็นสูตรสองตัวนะครับเนาะ ปรับใหม่ตั้งแต่งวดนี้ให้เขาเดินต่อนะครับเนาะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็ปรับเอาไว้ก่อนนะครับ สูตรนี้ผมก็สิใส่เฮ็ดเป็นหลักร้อยนำ แล้วก็เฮ็ดเป็นเลขเด่น 10 หน่วยนำนะครับเนาะ นี่ครับ ปรับเอาไว้เขาก็มาที่เลข 5 นะครับ ได้ 3 4 5ปรับเป็น3ตัวนะครับแต่ก่อนมันที่เป็น2ตัวมันที่ได้แค่3กับ4ครับละจะได้แค่3กับ4ครับ เลข3ก็มาแต่เขามาที่หลักร้อยครับแต่ว่า เลข5ที่เขามาตรงนี้เขาจะมาที่หลักหน่วยด้วยนะครับมาที่หลักหน่วยด้วยเราทำเป็น3ตัวเลยทีนี้ครับจะมาไหมครับ งวดนี้ ก็บวกกันแล้วนะครับคำนวณเอาไว้แล้วนะครับก็3บวก5เป็น8ก็จะได้890ครับนะครับได้ไปที่890วันนี้ ตำแหน่งนี้จะมาไหมนะครับ ก็น่าลุ้นกันครับตำแหน่งนี้นะครับ งวดนี้งวดที่15ถ้าเดือนต่อนะครับ สูตรนี่ก็เป็นสูตร2ตัวมา1ตัวครับก็เดินดีกันครับสูตร เดินดีเหมือนกันนะครับเริ่มนำลงตั้งแต่งวดที่ออก446นะครับก็มีหลุดบ้างนะครับมีหลุดบ้างแต่ว่าสถิติสั้นๆนะครับแค่6งวดนะครับ6งวดหลุด1งวดก็เท่ากับว่า เขาเดินที่5งวดเองแต่ หลังจาก ที่ นำลงช่องก็เดินดีตลอดนะครับ เดินมา3งวดแล้วนะครับเดินมา3งวดแล้ว เดินมา3งวดแล้วแต่เขาที่หลักเข้าที่หลักร้อยทั้ง3งวดเลยนะครับแล้วก็มีงวดแรกเข้าที่ ร้อยบ้างหน่วยบ้างแต่ว่าที่นี้เนี่ยก็คือเล็งที่หลักร้อยเลยนะครับ3งวดซ้อนเลยงวดนี้ ผมก็คำนวณเอาไว้แล้วนะครับคำนวณเอาไว้แล้ววิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้ วิธีคำนวณเฮาสีใส่หลักสิบเลขหมุนครั้งที่1บวก8คงที่นะครับสำหรับสูตรนี้ครับ ผมก็ได้เขียน หลักเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็บวก5บวก8เป็น13ได้3 3แล้วก็4นะครับสำหรับสูตรนี้ได้3กับ4ก็ไปชนที่ หลักร้อยที่ผม ชนเอาไว้ให้ก็ได้8กับ4นี่ครับชนที่เลข4สูตรนี้นะครับชนที่เลข4สูตรนี้ครับเนาะ จะมาไหมเลข4ครับเนาะนี่ครับแต่สูตรนี้เขาเดินมาแล้ว3งวดนะครับ วันนี้ได้เลข4ดูตำแหน่งนี้เขาจะเข้าบ่อยนะครับตำแหน่งนี้เข้ามาแค่ครั้งเดียวนะครับมาแค่ครั้งเดียวแล้วก็กลับมาที่ตรงนี้ หลักร้อยนะครับนะครับเข้าหลักร้อย3งวดซ้อนเลยนะครับ วันนี้นำลงช่องต่อเป็นงวดที่10นะครับเป็นงวดที่10นะครับ นี่ครับ ได้3กับ4เราถือว่าเบื้องสูตรสุดท้ายสูตร เลขเด่น เด่นบนสูตรสุดท้าย สูตรที่7แล้วละสูตรที่7สำหรับสูตรนี้ สูตรนี้ก็เดินดีครับสูตรนี้ก็เดินดีหลุดแค่ครั้งเดียว2ตัวมา1ตัวเหมือนกันครับ ครับดูสถิติ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก812นะครับสถิติแค่5งวดเองนะครับ ไม่ต้องยาวนะครับถ้าถูกสูตรไหนที่เขาจะเดินดีนะครับไม่ต้องสถิติเยอะนะครับ แค่5งวดเองครับแล้วก็เดินมาเรื่อยที่นี่ครับละก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนี่ครับนี่ครับพอมีหลุดงวดนี้ ที่ออก544นะครับแล้วก็ เดินต่อมาอีกนะครับหลังจากหลุดเดินต่อมาอีก3งวดนะครับเข้าที่หลักหน่วยอย่างเดียวนะครับ งวดนี้ได้7กับ8จะมาหลักไหนจะมาหลัก หน่วยหรือว่า จะมาที่หลักร้อยดูสังเกตแล้วหลักสิบจะไม่มาเลยนะครับจะไม่มาเลย4งวดแล้วนะครับตรงนี้ จะมาที่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยแต่หลักหน่วยมา3งวดแล้วนะครับ จะมาที่หลักไหน หรือว่าจะไม่มา หลักหน่วยจะไปกลับไปที่หลักร้อยอีกแต่หลักร้อยก็ชนไว้ให้ที่เลข8ครับ แต่ใครชอบว่าคิดว่าเขาจะเดินที่หลักหน่วยก็จับไปใส่ที่หลักหน่วยได้เลยครับครับ เพราะว่า เอาอะไรแน่ไม่ได้ บางที่ก็โดดไปโดดมาตรงนี้ครับเพราะว่าเขาเป็นเลขเด่นนะครับเป็นเลขเด่นนะครับ บางทีก็เข้าดูตามรอยกันเดิมเนี่ยเข้าหลักหน่วยอยู่ดีๆก็ยังมาที่นี่นี่ครับ ก็ยังมาอย่างนี้เลยนะครับนี่เข้า อย่างนี้เลยหลุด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 เข้าเข้าอย่างนี้ วันนี้ได้7กับ8นะครับ แล้วที่มาเบิ่ง ชุดใหญ่ ที่เขียนร่วมกันไว้ทุกสูตรแล้วนี่ครับในกระดาษแผ่นนี้นะครับชุดใหญ่ในกระดาษ แผ่นนี้แล้ว เราจะเบิ่งตัวใดชน ตรงใดบ้างเอาละผมก็สิแยกสีถ่ายเบิ่งเอาละ สำหรับทางด้านเลขศูนย์นี่ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรครับเลขศูนย์สีส้นอยู่4สูตรครับละ เลขศูนย์จะชนที่4สูตรตัวที่ชนเยอะตัวที่ชนเยอะผมทายดูครับละ อันนี้ครับเลข2 1 2สูตร3สูตร4สูตรนี่ครับ0กับ2ชนที่4สูตรนะแต่ว่าบางครั้งก็ ตัวที่ชนหน่อยๆก็มาครับละงวดที่ผ่านมาเลข3ชนหลายหลายสูตรเลยครับละแต่ว่าเลข3มาที่ตำแหน่ง หลักร้อยครับละ ตัวที่ชน2สูตรหน่อยๆก็คือ เลข5ครับละเลข5งวดที่ผ่านมาชนแค่2สูตรมาที่ตำแหน่ง หลักหน่วยครับละ บางครั้งก็ชนหลายแต่ก็มาอยู่แต่ว่าบ่มาตามที่คาดไว้ปานใดครับละแต่ว่าก็ถูกตรงๆอยู่ครับละ งวดที่ผ่านมาเดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง ตัวที่ชนอีกผมสิแยกสีให้เบิ่งครับละตัวที่ชนอีกก็คือเลข9นี่ครับ แยกสีให้เบิ่งแล้วเนาะนี่ครับจะได้ไม่ตาลายครับเนาะ นี่ครับเลข9ชนที่3สูตรแล้วก็ เลข8ผมว่า ตรงนี้น่าจะ8กับ4ครับ4เนี่ยนี่ก็8ครับละ ผมว่าน่าจะไปที่หลักร้อยครับน่าจะไปที่หลักร้อย ตัวที่จะมาที่10หน่วยผมว่า น่าจะเป็น เดี๋ยว เลข1ก็มีอยู่3สูตรนี่ครับ1ก็เด่นเหมือนกันนะนี่ครับ จะมาไหมนี่ครับ1ก็ มีชนเด่นเหมือนกันนี่ครับ1ก็ ชนที่3สูตรครับ1ก็ชนที่3สูตร แต่ตัวที่ชนเยอะก็คือ0กับ2เลข3มี2สูตรนี่ครับที่ไม่ได้ทาสีนะ บางครั้งสูตรแบบนี้แหละมาแล้วเพราะว่าเขามาชนที่2ตัวมา1ตัวนี่ครับ เพราะอาจจะบีบตัวเลขลงไปอีกแต่บางครั้งก็ไม่มาแล้วก็ เราก็มีการเสี่ยงนะเสี่ยงหลายๆสูตรบ้างนะพอผสมผสานกันไปเหมือนงวดที่แล้วนะ จะได้มีโชคลาภนะถ้าเราจะไปเล็งใส่แต่สูตร ตัวน้อยๆก็บางทีก็ไม่มานะบางทีก็ไม่มาเราก็เล็งใส่ สูตรที่ได้หลายๆตัวบ้างนี่ครับก็อย่าง0หรือ1หรือ2อย่างนี้นะก็ ประมาณนี้เลขเด่นบนชุดใหญ่ FC ชอบก็แคปหน้าจอไว้ดูครับนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเพื่อสิได้มีกำลังแรงใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC สำหรับงวดนี้สูตรต่อไป ที่จะนำลงให้ FC ได้รับชมในวันพรุ่งนี้ก็สิเป็นเลขแต้มเนาะแต้ม รวม2ตัวบน สำหรับแต้มรวม2ตัวบนเฮาก็ แม่นมากครับเนาะเดี๋ยว FC ค่อยติดตามชมในวันพรุ่งนี้นะเนาะ เข้ามาแล้ว2งวดนะเนาะใช้แค่2สูตรเท่านั้นแล้วก็งวดที่ผ่านมา ชนแค่ตัวเดียวงวดนี้ก็ น่าจะมันเหมือนกันนะเนาะน่าจะมีลุ้นเหมือนกันเหมือนงวดที่แล้วนะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ